อุ้ยวันนี้โอ้ยร้อน วันนี้เรามากิน ส้มตำกันนะคะ อันนี้ตส้มตำ
ซีรีส์
อะไรนะ
ต้องทำซีรีส์
ติดกับ ซีรีส์ตรงเวลอะค่ะ จะให้ดูเดี๋ยวดูให้ดูหน้าส้มตำนะคะ ค่อยๆผ่านไปผ่านมาบอกว่า ใส่ส้มตำกินคืออร่อยจริง คืออร่อยจริง นี่ แซ่บ และนี่นัวมากทุกอย่างนัวหมดปลาร้าคือดี นะคะนี่
ต้องไปเรียกอีป้าร้านมาก่อนค่ะเร็ว
อืม ดีมากมาเจอสองคน มาเกินบัตรดี้สองคน
ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ โอ้ยอร่อย
แบบ
คืออร่อยดีอร่อยจริง
เพื่อใคร
คุยคนเดียวค่ะ
อ๋อคุณคนเดียวน่ารัก
น่ารักปะคุยได้คุยคนเดียวอ่ะนี่ ตามตีนไก่
เลิศ เดี๋ยวกินก่อน
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ ไม่โดนคุณเลย
เอาจริงเหรอ อร่อยปะ
อ่ะอร่อยมาก
เฮ้ยขอบคุณค่ะแม่
ไม่พูด
อร่อยอยู่ค่ะอันนี้อร่อยจริง ส้มตำคือรสร้านเนี้ยจริง อันนี้ไม่ได้อวยนะสวัสดีค่ะพี่โอส้มตำเลิศจริงพี่โอแล้วจะบอกว่าถาดละห้าสิบบาทกินตัวปลาร้า
ตำปลาสี่สิบจ้า
โอ โอ้สวัสดีค่ะอยู่ส้มตำอันนี้ตำป่าสี่สิบ
เป็นถาดมาเป็นถาดเลยจ้ะ
มาเป็นถาดสี่สิบบาทห้าสิบบาทอันนี้เป็นตำแบบตำตีนอะไรอย่างเงี้ย
กินไปหมดแล้ว
โอ้ตีนหมดแล้วเหรอ นี่ตีน สวัสดีค่ะคิดถึงส้มตำใช่ไอ้น้องเอ ที่ไหนอะตรงเวลอะติดกับซีรีส์อะเธอ
เลิศมากเลยมันหนังโดนกัน
แล้วบอกว่าปลาร้าเขานัว ยกถาดโอนยี่สิบ มาเลยเดี๋ยวเลี้ยง
ยกถาดค่ะโอนยี่สิบ
ยกถาดอ่ะยกถาดไปเลยโอนยี่สิบ อร่อยจริงเธอ สดน้ำให้ดูหน่อยได้ลูกแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอบคุณ เข้ามา
กินกินทิ้งโอนยี่สิบ
กิน กินไม่ได้พริกเผ็ด โอ้ย สดน้ำแล้วอีดอกร้อนอย่างนี้เดี๋ยวกัน แล้วน้ำเขาร้อนจริงแล้วอะไรจริงเนี่ย
โอ้ สุดยอด
อืม
อ่ะใช่ไหม
เครื่องดี ครบ
กับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้
อะไรครบแกงส้มตำต้องมาต้องมีหนูด้วยหนูต้องมาลูกหนูยังไม่มาเลยลูก อันนี้หอยเชอรี่อ่ะ ตำปากเก๋จริง
เก๋ทุกตำ
เก๋ทุกตำจริง ฉ่ำมาก แล้วที่จะบอกว่า อ่ะเดี๋ยวกินกุ้งให้ยั่วๆละ กุ้งสด อืม
มะละกอเป็นสัตว์นะจ๊ะ
แล้วก็เส้นสับ มันหน้า นั่นหน้าหรือหม้อหม้อค่ะหม้อตอนนี้หน้าไม่ได้แล้วอ้วน
มะละกอเส้นสับกรอบมาก
เลียถาดโอนยี่สิบ
อืม
อีดอก
เดี๋ยวดูแลวิธี
โอนมาก่อนอีเหี้ย นี่นะคะน้องน้ำหวาน นัวมากลูกปลาร้าคุณดีนี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สดให้ดูนี่ อันนี้เป็น คือน้ำลายตามหนูอร่อยจริงเอเดี๋ยวแกมาเดี๋ยวพี่พามา
อร่อยมากเอเลิศ บอกแล้วไม่เคยผิดหวัง
ถ่ายขำมาก คิดถึงจังเลย
อ่ะนี่อยู่นี่
คิดถึงมากเลยอ่ะ ผีแหก คิดถึงทุกคนเลยอ่ะ อร่อยจริงวันนี้บอกเลยว่าปกติเป็นสายส้มตำแล้วแบบว่าไปทานส้มตำที่อื่นมาบางร้านก็ไม่ได้บงอ่ะบง นะคะบง อันนี้ค่ะอืม อืม อุ้ยขาไก่เลือดจังเลยแม่ ขอ ขอคำคมขายกีหนึ่งแมท
ขายดีขายดี
เดินจนหี่แหกบอกว่าไม่ใช่อีดอก
โอ้ยเผ็ด
เหงื่อแตกใช่เหงื่อแตกจริงเนี่ย
แซ่บมาก
อืม เดี๋ยวก่อน กูต้องขอน้ำแล้วแหละ
มีรสบัวด้วยเด้อ
หลับบัวไหน
นี่ไง
มา จะลองชิมให้ดู
อืมกรอบมากเลยนี่ไง
นี่เอานี้ก่อน
หมูยอ
หมูยอ
รสบัว
หลอดบัว นี่ อืม
ดีไหม
ดี
ดี
อุ้ยหมูยออร่อยอ่ะแม่
บอกแล้วว่าหมูยออร่อย หมูยอแม่เด็ดมาก
น้ำเปล่า น้ำเปล่าเข้าด่วนค่ะสปอนเซอร์ ขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ จัดมาเลย
อืม
น้ำเปล่าขวดหนึ่งเนาะ
แม่ตำอร่อยมาก
อร่อยมากอันนี้อร่อยจริง บัดดี้นะบอกว่าไม่เคยแบบว่าไปทานส้มตำที่ไหนอร่อยเลยมาที่นี่อร่อยจะต้องกลับมาจัดแต่ตำตีนไก่เลิศจริง คิดถึงเหมือนกันค่ะ
เด็กก็พอ
กดเลยค่ะ อ่ะอมปูเค็ม
อืม
อ่ะ อ่ะปูนะอมปู อีหวานนะอีนี่ชอบให้กูทำอะไรแปลกๆอีดอก
ครับอมค่ะอม
อืม อืม คิดถึงค่ะ คิดถึงเช่นเดียวกันค่ะคิดถึงทุกคนเลย ขายน้ำพริกยังน้ำพริกยังไม่ขายเลยพี่
ขอรสชาติด้วยนะ อ่ะ
ปูไม่เค็มนะปูหวาน ไม่ปูจืด อืม มึงอร่อย เกลมากเก่งมากลูกเออ แต่ไม่เก่งนะ อันนี้คือเครื่องเขาแบบเขาไม่ห่วงเครื่องเนาะ
เครื่องจุก
ขออันนี้ก่อน
อะไร
เนี่ย
อ่ะ
นี่ดู คือเขาไม่ห่วงเครื่องอะ
รวมเลยปะ
รวมเลยได้นะ
เออรวมมา พี่จิวรวม
ใช่ปะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
คิดถึงไปแน่
อ่ะให้ดู
เนี่ย คือถ้าใครมานะกูจะพามากินร้านนี้เลยอ่ะ
อืมเลิศ
จริง เกล อืม ดี อืม เปรี้ยวปะ โอ้ย ตุกตา เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่หน่อย ดูบัดดี้ เอาดีๆบัดดี้อย่ามือสั่น อ่ะพอ
มึงใส่ไปเยอะกูกินกับมึง
อร่อยมากสวัสดีค่ะน้องแป้ง คือร้านนี้ดี ร้านนี้ดีจริง สวัสดีค่ะส้มตำต้องเข้า โอ้ยเดี๋ยวหล่น อ่ะเดี๋ยวจะกินแบบ กินแบบ บ้านเฮา
ยกถาดเออยกถาดเลย
กินแบบยกถาดให้ดู มึง อร่อย
มันดีมากจริง
มันดีจริง แล้วราคาไม่แพงเลย อืม
ๆนัวมาก
นัวจริง สดน้ำสดน้ำ เนี่ย ร้องไห้ได้ไหม เหงื่อแตกหรือใช่อร่อยมึงละเผ็ด อันนี้คือเผ็ดกลางนะอร่อยอร่อย มึงแล้วเขาแบบคือเขาไม่ห่วงเครื่องอ่ะสี่สิบบาทห้าสิบบาทอ่ะเออยุคเนี้ยมันหาได้ที่ไหนอ่ะ เออมาก นี่เดี๋ยวใช้ดู ดูอีกแกงหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน กินไปเยอะนะบอกเนี่ย
กูกินไปเยอะแล้วนะ
ไม่ยุบอืม
กินไม่ยุบอะ How to แดกอย่างให้หมดอืม นี่ มันร้อนอะ
สดไปเลยสิจ๊ะ
อืม ดี ดีมาก ดีจริง
ปังไม่ไหว
เฮ้ยอร่อย หิวเลยหาจิก มึงอร่อยอิ่มไหมอิ่มปะ
ใคร
คือจะบอกว่าถ้ามันหวานนะแกมากินน่ะ
จะติดใจ
เธอจะบอกว่าถ้าติดใจอะไรที่สำคัญ เขาแม่ค้าให้เยอะ แม่ค้าบอกว่าเขาไม่กลัวเจ๊งจ้ะต้องกลัวไม่อิ่ม นี่มาสองคนกินสามอย่าง สดไม่เป่าสดไม่อีดอกไม่เป่าไม่ได้ร้อน ไม่ไม่เป่าไม่ได้ ไม่ ไม่เป่าไม่ได้เลย อ่ะเดี๋ยวดู
กินไม่หมดที่ห่อได้เนี่ยอร่อย
อืม คือแกงนะเขาเรียกว่าแกงอะไรนะ
แกงเปิด
แกงเห็ดอ่ะ
แกงเห็ด
แกงว้าย
อุ๊ยโทษที
แกงเห็ดคือมันเป็นแบบ งั้นกูขออันนี้ตั้ง ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดดีบอกเลย รสได้กินต้องกรีดก่อนกิน กรีดไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าอีดอก
เราตกใจ
เดี๋ยวเขาตกใจวันนี้ดีจริงแกงเห็ดรส เพราะอร่อยอ่ะราคาไม่แพงอ่ะ กรีดก่อนสดเบอร์อีบาน เวอร์หวานเวอร์ไปหมายโลก คิดยังไงก่อน เดี๋ยวพี่ให้ดูตำต่ำหนึ่ง ส้มตำ อร่อยเลยทิวใช่อร่อยมากพี่อร่อยจริง นี่เดี๋ยวจะบอกว่าอร่อยจริง อืม สี่สิบบาท แหวกตายเลย เอามาหอง อืม รส
อย่าทำมันหน้านะ
รสหนึ่ง
อย่าทำมันหน้านะ
มึงอร่อยอีพิมพ์อันนี้อร่อยร้านนี้อร่อยจริง ตรงเวลข้างซีรีส์
ต้องพาเพื่อนมาดูแล้ว
ต้องพามา อร่อยจริง อืม ฟังก่อน
อ๋อ
ไอ้กระเทย
โอเค
มึงสิกระเทย อร่อยมากอีดอก อร่อยไปไหน คนนครปฐม ร้านจีน พี่ชื่อนงปะ พี่ชื่อนงปะไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ร้านเจ๊นงจ้ะพี่ชื่ออะไรคะ
อันนี้อร่อยกว่าบอกเลย
พี่นิ่ม พี่นิ่มข้างซีรีส์ค่ะ ฮะ แม่เดช ร้านแม่เดชค่ะร้านแม่เดชค่ะข้างซีรีส์ค่ะ ซีรีส์อยู่ไหนวะ
อืม
เวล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  หลังเวลอะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยังร้อนอยู่เลยมึง
อืมร้อนปากที่ผายเผ็ดร้อนที่แท้
นี่ใส่พริกอะไรคะเนี่ย
อ๋อ
พริกพริกแห้งบ้างสดบ้างไม่สดบ้าง
อืม
ใช้หมด อร่อยมึงอร่อยไอ้ท็อป
อืม
อ๋อมึงเอาด้วยเหรอโอเคอะกูขอโทษ อืม
เดี๋ยวตักก่อนเดี๋ยวเข้าไปถือ
รอกันไปเลยก่อนรอรอกันไปจอดก่อนเลยจ้ะนี่จ้ะกูพูดไปไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นคำละ
เดี๋ยวเราไปก่อน ไปถือเลยไปตักแล้ว
ใช่ร้าน ใช่ร้านนี้อร่อย ติดกับข้างๆซีรีส์อ่ะแม่ หนูก็ไม่รู้ว่าซีรีส์คืออะไรอ่ะเขาบอกว่าซีรีส์ก็คือซีรีส์
กะหรี่ อืม
ปลาร้ามาจากไหนนะสุโขทัย ปลาร้าจากกาฬสินธุ์จ้ะ บินตรงมาจากกาฬสินธุ์จ้ะปลาร้า แล้วปูมาจากไหนอะแม่
อืม
นครไหนนครปฐม
<laughs>
นครปูมาจากนครศรีนครศรีธรรมราชเหรอ
อืม
อืม
โอ้ยเผ็ดร้อนกินไปก่อน
สวัสดีค่ะอืม รัวมากแม่ สวัสดีค่ะพี่นาตาชาที่ถึงจังเลย อืม นครปฐมก็มีดีเนาะ สี่สิบห้าสิบ เรายกเป็นถาดนะอันนี้กินไปแล้วนะ
เดี๋ยวขาดอ่ะอืม
อันนี้กินไปแล้วนะ เอามากินต่อ อร่อยอะตำถาดอะไม่ใช่ไม่ใช่ตำถาดสิเขาเรียกว่าตำอะไรนะ ตำปลา โคกละถาดละสี่สิบบาท
มาเป็นถาดเลยจ้ะ
มาเป็นถาดเลยแล้วก็ตำอะไรนะตำตีนไก่ตำตีนไก่หมดไปแล้วนะ
จำเป็นไก่
อร่อย
เลิศ
ดี ดีมาก เลือดแตกเลือดแตกเลย อืม
อืมกินมากอร่อยมากเลยพี่ดิว
เดี๋ยวจะรีแคปให้ดูนะคะว่าเวลาเราไปทานร้านไหนที่อร่อยอะค่ะ เนี่ย ร้อนหรอกวะสู้ อืม
หน้าแดงเหมือนพี่อ่ะ
นี่จ้ะ เดี๋ยวขอถามบัดดี้ก่อน รสชาติอาหารเป็นไงบ้าง
แซ่บมากค่ะ
รสเนาะ
เลิศแซ่บ
เผ็ดร้อนไหม
ที่สุด
อร่อยด้วยเนาะ
number one ค่ะ
number one นะบอกเลย number one จ้ะ แล้วก็คือคืออ่า อีตัวส้มตำอ่ะเขาตำแล้วก็คือคือรสชาติที่แบบว่ามันเข้ากันดีดีอันนี้คือดี
รสชาติที่เราใช่เนาะ
ใช่ป่ะ เธอเชื่อมาว่าเป็นเส้นสับด้วยนะ
ไม่ชอบกินเส้นขูดเนาะชอบกินเส้นสับ
ใช่ เพราะส้มตำเนี่ยนะ เส้นสับอะบางร้านอะหายากมากเลยจ้ะ บางร้านก็จะเป็นขี้เกียจสับไงขูดดีกว่า อร่อยจริง คนที่อยู่แถวนครปฐมอ่ะ จะบอกว่าถ้าหาลงส้มตำกินในยามดึกอะ
อยากได้ร้านเด็ดๆนะคะเชิญร้านนี้ค่ะ
ร้านดีร้านเด็ดยังไม่อิ่มค่ะร้านดีร้านเด็ดนะคะ
ดี
ตรงนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยแต่ไม่ต้องใช้คนละครึ่งนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้รับ อันนี้อันนี้เขาไม่ได้รับเนาะแต่อร่อย แล้วอย่างมันราคาไม่แพงอ่ะ
จุกมากค่ะคือแบบได้เยอะมาก
ได้เยอะจริง
ได้แบบเยอะสุดๆคือตอนแรกตำยกถาดมานึกว่าถาดละร้อยค่ะคือต้องถามว่าราคาเท่าไหร่
เออ เออตอนแรกตามมาแล้ว ถามว่าถาดเท่าไหร่อ่ะราคาเท่าไหร่อ่ะเขาบอกว่า
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเธอ
ตำป่าสี่สิบ
ตามป่าสี่สิบป่าแล้วคือเนื้อหอยแบบแน่นมากนะเอาดีๆหอยแน่นมากนะ เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ
หอยหอยเชอรี่
หอยเชอรี่แน่นมากนะ อิ่มแล้วว่ะตุ๊ก
อืมอิ่มแล้วเหมือนกัน
เรามากินไม่หมดอ่ะ
มันเยอะมากแม่เอาให้เยอะ
มันเยอะจริงอ่ะ อืม สวัสดีค่ะน้องทิพย์ ส้มตำอร่อยมากมึง ตรงเวลอะเขาจะมีหลายร้าน นะคะ ตรงเวลเนี่ยเขามีหลายร้านมาก นะคะแล้วก็ร้านแต่ละร้านเนี่ยก็อร่อย ว่าอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหน แต่ฉันบอกว่าร้านนี้รส
ฉันชอบร้านนี้ค่ะอืม
อืม คุยดีว่ะ ส้มตำคือรสจริง คือ ลงตัวหมดอ่ะ คือเก๋ อ่ะนี่ แม่ค้าบอกว่าเขาไม่ห่วงพริกไงเข้าใจปะเออ นี่จ้ะ คือร้านละ ร้านเขาไม่ได้ใหญ่หรอ ร้านเล็กๆเห็นทู่ดิ
เลิกงานแล้วเหรอยังไม่ได้เริ่มเลยว่าไงอืม
อะไรนะ
พี่จะถามเรื่องงานแล้วเหรอ
ยังไม่เลิกเลยมึง ไม่เห็นเอายูคลิปว่าไหนวะ
ทำไมพี่มาช้า
อืม จะบอกยังไม่เลิกเลยนี่มาเลยจ้ะมากินก่อนหิวข้าวกินกลางวัน อีดอกประชุมตั้งนาน ไม่ได้อะไรเลย โอ้ย สุดคลิปเอ้ย สุดจริงเนาะ มันหยุดกินไม่ได้อ่ะ
อร่อยมาก
จะบอกว่าถ้าใครแบบว่าอยากกินส้มตำแบบแซ่บแล้วก็ เรียกว่าอะไรนัวปลาร้าเนาะ
นัวมากถูกมากถูกด้วย
นัวจริงแล้วก็ราคาถูกอ่ะ
ได้เยอะ
ตรงนี้เลยข้างซีรีส์นะคะ คุณแม่น่ารักและใจดีให้เยอะมากให้เหมือนแบบว่า มึงกินแค่รอบเดียวพอ มึงกินแค่ถาดเดียวมึงอิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่สสองคนบัดดี้ไม่ได้ไง
หายาก หายากหายาก
ตอนแรกจะสั่งอีกนะบัดดี้บอกว่าพอเธอะเอาแดกให้หมดก่อน เออแดกให้หมดไปก่อนนะ อุ้ยแต่อร่อยอ่ะฉันชอบตำตีนไก่มากเธอ
ต้องโดนอีก
สิกมาก ตุ๊กตาขอท้ากินผักได้ปะ
ไม่เอาไม่ใช่แล้วกินเข้าไปแล้ว
ก็เดี๋ยวเอาใหม่ไง
อืมไม่ใช่แล้ว
เลิศ น้ำหมดเหรอตุ๊กตาแล้วน้ำเทน้ำใส่ดิ
ทำไมเด้งวะ
เด้งเหรอ
ทำไมออกเด้งออกหู จบแล้วเหรอ
ยังที่ยังไม่ได้กดอย่างนี้เลย เอามึงไปดูในนี้เหรอ
ไม่ใช่ ก็มันไม่ขึ้นอยู่ไม่ขึ้น อืมเนี่ยแม่คิดตัง
คุณแม่คิดตังค์เลยค่ะ
ให้คุณแม่มาบอกราคาเลย
อันนี้ห้าสิบ
หกสิบ สี่สิบร้อยห้าสิบข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
ข้าวเหนียวสองห่อ
ร้อยหกร้อยเจ็ด
แล้วก็น้ำมาหนึ่ง
ร้อยแปด
แล้วแปดสิบโอเคเห็นปะ
ร้อยเก้าสิบ
ลดเนาะ
อืม
เนี่ยลองได้
โอเคอยู่ใช่ไหม
อุ้ยอร่อยเลยไม่ใช่โอเคอยู่จ้ะไม่ใช่ได้อยู่จะได้เลย ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้มากด้วยกันเนี่ยได้เลย
ร้อยร้อยแปดสิบ แล้วก่อน แป๊บนึง
อืม
โอ้ยฉันมีตำไหลบัวแล้ว เก้าสิบ เก้าสิบบวก ร้อยสิบบาทรวมนะ
เออ
เลิศ
เลิศ
โอ้ยเผ็ด
อันนี้คือแบบที่สุดแล้วก็ชอบแบบนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
นัว
ไม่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 อีแกงนะแกงเห็ดนะ
แกงแกงเห็ด เราจะบอกว่า
เห็ดกัน
เราจะบอกว่า
ว่า
ปลาร้าแม่เขาแยกกันนะคะ
นัวมาก ปลาร้าเขาแยกกันเนาะ
ตำส่วนตำค่ะ
ตำส่วนตำต้มส่วนเออแกงส่วนแกงเลิศ
แกงส่วนแกง
อันนี้คือดี นะฮะ ทำไมมันดูไม่ได้อ่ะเออ
ทำไมดูไม่ได้คือ แล้วเธอพิตัดตั้งเวลาไว้บ้าง
มีตั้งต้องตั้งด้วยเหรอ
ไม่รู้ไง
เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้คิดตั้งแล้ว บ๊ายบาย
ไปทำงานกันค่ะ
ต้องถาม นี่ถามก่อนว่าแซ่บจริงเนาะตุ๊กตาเนาะ
แซ่บมากค่ะเด็ดมาก
แซ่บมากโต๊ะที่นั่งไม่ใช่ที่ โต๊ะ โต๊ะที่นั่งไม่ใช่ของร้านนะคะมาใส่ขอนั่งก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู
ประมาณว่าเจ้าแรกที่นั่งกินร้านอะ
ใช่อันนี้คือร้านร้านดูเหมือนแบบว่า เฮ้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หรูหราเป็นร้านเล็กๆเล็กแต่พริกขี้หนู แล้วแซ่บจริง นะคะ
ตามรีวิวมาได้นะคะ
ตามมาได้เลยค่ะ ไม่มีส่วนลดให้นะคะ เพราะว่าลดดูแล้วเพราะว่าถูกดูแล้วอ่ะแล้วมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
นะคะ
very good
เวลีกูดคือดีมากคนที่ชอบกินแบบส้มตำหรือว่า กินอะไรแบบแซ่บๆอะค่ะ อ่ะจบรายการสิ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกับการรายงานจากทิวรีวิวค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ